มาเริ่มกันเลยเกมแรกของวันนะครับทุกคน เกมแรกของวัน ผมไม่ได้เล่น เอ้า น้องไม่ได้เล่นหรอ ผมไม่ได้เล่น โอ้ย ขนลุกครับปูเอ้ย <laughs> เฮ้ย น้องมาอยู่ในดงแกนใช่ไหมเนี่ย น้องมาอยู่ในดงมาสเตอร์ น่าจะเพิ่งกลับมาเล่นหรือเปล่าเนี่ยคนเนี้ยเวลตั้ง70อ่ะ ใช่เขาเพิ่งกลับมาเล่นจริงด้วย โอ้ยค้นหาห้องนานเลยทีเนี้ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้เฮียเอ้ยกูโดน เล่นไม่ออกเลยว่าวันนี้คนดู
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ย มีคนหรอ มีจริงด้วยฝั่งนี้ เข้าหัวนะ เจ็บแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ยไม่ตาย
ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตายได้ไง
ขอบคุณนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ตรงต้นไม้หนึ่งตัว ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเจ็บหนักเลยว่ะ
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
เฮ้ย โดนพี่ไปไหนวะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ๋อเจอแล้ว มันลงโดดลงตัวหนึ่งอะ
พบศัตรูแล้ว
นี่มันอยู่นี่ โดนพี่วิ่งอีกนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
จังหวะนี้ต้องแชมป์แล้วมั่ง เท้าขึ้นมาน้อง ฝั่งนี้ วิ่งโดนวิ่งว่ะโดนวิ่งว่ะ
ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
อย่าตู้ชุบตู้ชุบ สวย เฮ้ยพี่ไม่มีสโคปเนี่ยว่ะ
ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
ดาวอีกหนึ่ง ตรงที่หนึ่งแล้วป้อ เอาเรื่อง บวก45เอง โอ้โห คนดู โอ้โห สูสีกันนะเนี่ย ไอ้หองเอ้ย สูสี สูสี คนละหกเจ็ดตัว